อืม เดี๋ยวค่อยเติมใหม่ แต่ก็บีบมะนาวเลยนะคะ มะนาว สักสามชิ้นเอาเปรี้ยวๆหน่อยเพราะว่ามันมัน ต้อง ใช้ความเปรี้ยวของมะนาวหน่อย ขับไขมันหน่อย เดี๋ยวไขมันเกาะตามกระแสเลือด กินเปรี้ยวๆแซ่บๆเอาไว้แล้วดีแล้วค่ะ เลือดลมมันสูบฉีดดี ขับไขมัน เปรี้ยวๆเผ็ดๆสมุนไพรทั้งนั้นแหละค่ะ พริกนี่ก็มีประโยชน์ มะนาว จี๊ดจ๊าด แก้เวียนหัว ผืดผะอม อืม เสร็จแล้วก็ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ คนนะคะ คนเบาๆค่ะ เดี๋ยวไข่ดาวมันจะแตก คนเลยนะคะ อื้อหือ น่าทานจังเลย ยำไข่ดาว บางคนเลยเอาพริกพริกพริก คนพริกให้มันทั่วก่อน อืม คนให้ทั่ว ชิมรสแซ่บจี๊ดจ๊าด ชิมผักก่อน น้ำปลานิดนึง อืม อืม ขาดรสดีผงชูรส ขาดไม่ได้เลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวไม่กลมกล่อม อืม ลืมไป ลืมไม่ได้เลยนะคะ ผงนัว เดี๋ยวไม่มีสีสัน ชีวิตไม่มีรสชาติ ผงนัวค่ะ ผงนัว โอเคค่ะ ยำไข่ดาว เมนูเด็ด อาหารวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบ หรือถูกใจก็คอมเมนต์กดถูกใจได้นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ ขอบคุณนะคะ อืม อร่อยจังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ